เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยๆนะครับวันนี้เรามาแนะนำระบบ Homestay กันที่เพิ่งเข้ามาเลยนะแบบสดๆร้อนๆเลย ก็ไม่ร้อนมากแล้วก็คือเมื่อวานนั่นแหละ <laughs> นะครับก็ระบบ Homestay เนี่ยก็เป็นระบบบ้านพักนะที่จะทำให้เราเนี่ยนะมาใช้ชีวิตแบบชนบทนะทำฟาร์มปลูกไร่นาปลูกชาบ่อปลาแต่ว่าไร่นากับอ่าไอสวนชากับบ่อปลาเนี่ยยังไม่เปิดนะ <laughs> เออแต่ว่าซึ่งไอ ระบบเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วมันดียังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะ โอเคครับก็เริ่มจากการที่ขอแนะนำก่อนนะครับว่าระบบโฮมสเตย์เนี่ยเป็นเหมือนกับระบบพื้นที่ส่วนตัวนะให้เรามาสร้างผลผลิตนะทำฟาร์มเนี่ยสร้างผลผลิตแล้วก็เอาผลผลิตเนี่ยไปอัปเกรดนะซึ่งมันดีมากๆแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำตัวเรื่องของแขกก่อน <laughs> เรื่องของแขกก่อนนะครับผมก็แขกเนี่ยมันก็คือผู้ติดตามของเรานั่นแหละนะอย่างของผมเนี่ยมีผู้ติดตามสามสิบเก้าคนนะครับผมมันก็จะมีโบนัสให้นะว่าเออเนี่ยโบนัสผลผลิตของพืชผลหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันบวกให้เท่าไหร่นะครับผมซึ่งอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันตายตัวไหมนะแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ถ้าเกิดว่าเรามี costume นะแต่ว่าข้อนี้ไม่ชัวร์นะครับผมใครมี costume หรือว่าใครมีเพิ่มวิธีเพิ่มไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับแล้วก็คือเหมือนกับเราแชร์กันนะซึ่งอันนี้มันเหมือนกับว่าตัวเกมเนี่ยอยากให้เราเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะๆนะเพื่อที่เราจะได้โบนัสเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งไออันเนี้ยมันก็จะมี อีเวนต์พิเศษด้วยนะที่ผู้ติดตามเนี่ยมานั่งคุยกันนะพอเหมือน เหมือนในพื้นที่กิจการอะที่เรากดดูว่าเขาคุยอะไรกันปุ๊บเราก็จะได้ของนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลผลิตได้ผลผลิตมานะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของไร่นาดีกว่านะไร่นาเนี่ยมันก็จะมีแบบพืชเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งจะปลดล็อกตามฐานะนะเขาก็จะบอกเลยเนี่ยฐานะนี้เปิดอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็ฐานะเท่าไหร่ถึงจะเปิดพวกนี้ได้ซึ่งไอของต่างๆเนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตที่แตกต่างกันอย่างเช่นหัวไชเท้าเราก็จะได้หัวไชเท้าใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็มันพิเศษตรงนี้ครับก็คือไอหัวไชเท้าอะไรพวกเนี้ย มันสามารถอัพขั้นได้นะอย่างหัวไชเท้าอันเนี้ยผมอัพมาแล้วตอนนี้ผมไม่แน่ใจมันสูงสุดได้เกินห้าสิบหรือเปล่านะแต่ว่าตอนเนี้ยผมได้อันอ่าอย่างละห้าสิบนะผมก็รวมเป็นสองร้อยนะซึ่งมันจะเพิ่มผลผลิตพื้นฐานให้จากตอนแรกมันจะประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจหกสิบมั้งอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแต่ว่า น่าสนใจข้างล่างนะครับมันอยู่ข้างล่างนี้เหมือนกันก็คือเราใช้บัตรกิจการนะในการอัพเนี่ยเราจะได้ผลผลิตเพิ่มแล้วก็เรื่องของ กิจการของบัณฑิตนะบวกอีกยี่สิบอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ้ยแต่เวลหนึ่งมันก็เพิ่มให้แล้วนะเออซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะบวกให้ทุกกิจการหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าบัณฑิตรายได้กิจการเนี่ยบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนมันแปลสลับอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คในเรื่องของภาษาอังกฤษอีกทีนะครับผมแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ด้วยนะเมื่อมีอ่ะ ค่าอะไรนะเนี่ยอ๋อเลเวลเลเวลรวมนะเอออันนี้เป็นเลเวลรวมนะเราก็จะปลดล็อกรูปลักษณ์ได้นะครับผมซึ่ง พอปลดล็อกรูปลักษณ์เนี่ยมันก็จะได้ผลผลิตเพิ่ม นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของไอ้นี่ด้วยค่าไฟนะผมนี่ค่าไฟผมไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าไอ้ค่าไฟเนี่ย มันจะเรียกอ่ามันจะสามารถนะครับผมปลดล็อก อ่าสิ่งของเอ้ยไม่ใช่สิ่งของสิ่งก่อสร้างนะครับผมต่างๆได้อย่างเช่นศาลาเนี่ยอ่าเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยมันจะได้ไอ้พลังไฟนี่นะแล้วก็ปลดเมื่อขั้นฐานะถึงใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมี อ่านี่นี่ นี่นี่นี่ใช่ไหมอ่าค่ารุ่งเรืองนะครับผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออถ้าค่ารุ่งเรืองถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยก็จะปลดล็อกไอ้หุ่นไล่กาตัวใหม่นะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้นะผมจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งรู้สึกผมปลดเอ่อซุ้มประตูมาแล้วนะ อ่านี่ใช่นะครับผมก็ประตูผมนี่ก็เป็น อ่ะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะเราก็มาดูโบนัสได้นะว่ามันบวกอะไรให้เราบ้างนะครับผมซึ่งมันก็ดีอ่ะมันก็ทำให้ผลผลิตเราได้เยอะขึ้น นะแล้วก็จะมีเรื่องของอ่าผลผลิตนะครับผมผลผลิตที่ได้เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การอัปเกรด นะเออเอาเราเอาผลผลิตเนี่ยมาอัปเกรดได้ซึ่งไอผลผลิตเนี่ยมันเราสามารถกดมาที่เก็บเกี่ยวนะครับผมซึ่งไอเก็บเกี่ยวเนี่ยสามารถสะสมได้สองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับผมซึ่งอันนี้เมื่อกี้ก่อนผมอัดคลิปเนี่ยผมเผลอกดไปกดรับไปแล้วนะครับผมก็ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะภายในประมาณเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็จะผลิตได้ประมาณนี้นะครับผมสามารถกดกดรับไปได้เลยเนี่ยพอผมอ่าพอผมกดรับไปปุ๊บเนี่ย อ่ามันก็จะรีเวลาให้เห็นไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นแบบชิวๆอ่ะนะครับผมซึ่งตัวเกมมันก็จะสอนเล่นอยู่แล้วแหละในช่วงอ่าที่เราปลดล็อกได้หรือว่าเราเปิดเข้ามานะครับผมนี่อ่ะเรามาถึงจุดที่น่าสนใจกันจริงๆเลยดีกว่านะครับก็คือไอไอวิจัยเนี่ยแหละครับไอการวิจัยเนี่ย อ่ามันผมก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับผมไอ้ข้างบนเนี่ยมันคือค่าขยันหรือรายได้ของกิจการบวกกับ อ่าค่าเสน่ห์กับค่าสนิทของภรรยานะแล้วแต่ว่าไอ้ผลวิจัยเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมใช้หัวใช้เท้าในการอัพซึ่งผมก็จะเลือกได้ระหว่างกิจการโรงหมอนะครับผมเพิ่มค่าขยันเซียวเออร์นะแล้วถ้าเกิดว่าผมอัพอันเนี้ยเป็นเลเวลร้อยผมก็จะบวกอ่ามาอัพตรงนี้ได้นะครับที่เป็นเพิ่มค่ารายได้นะผมอันนี้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ มันก็อาจจะดูเยอะนะแต่ว่ามันเป็นโรงหมอไงโรงหมอมัน มันเฉยๆนะครับผมก็เลยไม่เอาแต่ว่าอันนี้น่าสนใจนะครับผม ข้างล่างเนี่ยอันเนี้ย เป็นเพิ่มค่าขยันผู้ติดตามซึ่งมันมันไม่ได้เพิ่มให้คนเดียวมันเพิ่มให้กับห้าคนเลยถ้าเกิดว่าเรามีผู้ติดตามคนนั้นอะยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา หัวข้อหนึ่งเนี่ยถึงเลเวลร้อยปุ๊บเราจะเปิดหัวข้อสองซึ่งหัวข้อสองดีมากๆมันคือ บวกทักษะผู้ติดตามนะครับผมบวกหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าผมเปิดเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยคือบวกหนึ่ง เลเวลสองก็อาจจะเป็นแบบบวกสองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นมาระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ทักษะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเนี่ยมันดีมากๆเลยแล้วมันไม่ได้เพิ่มให้ตัวเดียวไงมันเพิ่มให้ห้าตัวนะครับผมซึ่งอันนี้ผมโอเคมากๆแล้วผมชอบมากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับผมอ่าไอ้พื้นที่อื่นๆเนี่ยมันก็จะใช้เนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นแครอทนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีแบบผู้ติดตามประมาณนี้นะอ่ะคุณก็เลือกได้เลยนะครับว่าเอาอะไรระหว่างรายได้กิจการหรือค่าขยันนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเออดีนะครับผมอันนี้ใช้มันเทศนะ อ่าอันนี้ใช้ไข่ไก่อ่ะอันนี้ก็จะเลือกยากขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นข้างบนอันนี้นะครับก็จะเป็นเพิ่มค่าเสน่ห์ก็คือค่าดอกไม้นะครับผมให้กับภรรยานะแล้วถ้าเกิดว่าหัวข้อหนึ่งเนี่ยถึงหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นเพิ่มค่าสนิทให้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าค่าเสน่ห์หายากนะแต่ไม่ใช่นะผมค่าสนิทหายากกว่านะครับผมแล้วก็ การที่เขาบวกให้กับภรรยาหลายคนเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเอ่อในเรื่องของหลังๆเนี่ยเราจะอัพขั้นภรรยาเนี่ยมันใช้ค่าสนิทกับค่าเสน่ห์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ item เยอะมากๆในส่วนนี้ก็จะมาช่วย support เรานะครับผมแต่ว่า มันก็ต้องเลือกอีกนะครับอย่างอ่ะอย่างหน้าเนี่ยผม แบบเขาเรียกไง ผมหนักใจเหมือนกันนะครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหน้าที่ เราเนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยสามคนเนี่ยสามคนเนี่ยผมเอ่อปั้นนะครับผมมีความคิดว่าผมจะปั้นแต่ว่า แต่ว่า ลงมาข้างล่างค่าขยันผู้ติดตามผมสองคนนี้ผมก็จะปั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเลือกดีๆว่าเราจะเอาค่าเสน่ห์หรือหรือ เป็นเรื่องของอ่าทักษะผู้ติดตามนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อ่าอันเนี้ยหัวข้อหนึ่งมันต้องเลเวลร้อยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบเลือกอันใดอันหนึ่งก่อนแต่ก็ไม่แน่นะครับหลังๆเนี่ยอาจจะแบบได้ทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวระบบมันเพิ่งมามันอาจจะมีเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบหัวข้อแบบ ง่ายๆอย่างเงี้ยอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นกิจการส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสกับอ่ารายได้กิจการเท่าไหร่นะครับผมไม่ไม่ได้ค่อยซีเรียสกับค่าขยันแต่ว่าผมมาซีเรียสกับค่าขยันผู้ติดตามมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันใช้ เอ่อเขาเรียกไงมันใช้ได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลุยกิจกรรมซึ่งกิจกรรมหลังๆเนี่ยมาก็แบบให้ค่อนข้างที่แบบว่า <laughs> สู้กันสู้กันนะครับผมอย่างรอบนี้ของผมเนี่ยก็เป็นกลชิงศิลาใช่ไหมครับก็ก็ต้องใช้ค่าขยันของผู้ติดตามอีกก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเหมืองเกลือเป็นอะไรศึกการค้าอะไรพวกนี้คือมันใช้ค่าขยันของผู้ติดตามเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะถ้าเป็นแบบนี้ผมจะเลือกไม่ยากนะครับผม อ่ะหรือว่า เนี่ยหรือว่าอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นค่าขยันของผู้ติดตามที่ผมไม่ค่อยได้เล่นหรือผมไม่ค่อยได้ปั้นเนี่ยแล้วผมอ่ะสองคนเนี้ยจริงๆมันน่าปั้นนะแต่ว่าสองคนเนี้ย โอ้โหไอคนนี้ก็ได้ยากสำหรับผมใช่ไหมครับคนนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วว่ามันเล่นยากผมจะแลกเป็นคนสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่รีบนะครับผมผมก็เลยมาเอาอันนี้ก่อนอย่างเงี้ยมันก็เลือกง่ายใช่ไหมครับหรือว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยภรรยาอืมไม่ได้คิดจะปั้นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็วิข้างล่างเนี่ย ผมมีความคิดว่าผมจะแลกอ่าซุนปิ่นมานะครับผมเออก็เอาอัพไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วมันก็ใช้แบบไอเทมแบบแตกต่างกันเลยเนี่ยเห็นไหมมันไม่แย่ง เออเขาเรียกมันไม่แย่งทรัพยากรกัน นะเออซึ่งบางอันเนี่ยบาง choice เนี่ยมันเลือกง่ายมากอย่างอันเนี้ยผมไม่คิดว่า ผมจะเล่นสายบนอยู่แล้วผมก็มาเอาค่าขยันผู้ติดตามเลยนะครับผมก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเลือกได้เลยนะก็เป็นส่วนของวิจัยนะแล้วมันก็มีแบบหลายอันมากนะครับผมเนี่ยดู เออผมไม่แน่ใจกดดูได้ไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ยดูอันหลังๆเนี่ย เอออันหลังๆนี่ก็แบบโอ้โห <laughs> ก็ แบบมีทั้งองุ่นองุ่นกล้วยมีอะไรอีกเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นลูกลูกท้อหรือพีซไม่รู้นะลูกพีซนะเออซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันมีระบบเยี่ยมเยือนด้วยนะครับผมเยี่ยมเยือนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะซึ่งเอ่อคล้ายกับกดไลค์เลยนะครับแต่ว่ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราต้องใช้บัตรเยี่ยมเยือนนะสมมุติว่าอ่าเราไปเยี่ยมเยือนหนึ่งคนเนี่ย นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาเยี่ยมเยือนเราด้วยเนี่ยเออหนึ่งคนก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มผลผลิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆลดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายค่าขยันที่เวลามีคนมากดไลค์ นะครับผมแล้วก็บัตรเยี่ยมเยือนเนี่ยนะครับผมมันหาได้จากสมาคมนะครับผมสมาคมการค้านะอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดู มันอยู่ตรงนี้ครับผมร้านค้าแล้วก็ใช้บัตร เอ่อ เขาเรียกไงอ่ะใช้แต้มการค้านะครับผมสองร้อยได้หนึ่งใบเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็ แลกกันได้นะเออผมคิดว่าแลกกันได้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่แต่ว่าไอ้ผลผลิตเนี่ยคุณควรจะอัพไว้ด้วยอ้อผม อ่าผมพูดถึงการอัพหรือยัง <laughs> อ่าพูดพูดแล้วใช่ไหมครับเออช่วงนี้แบบเบลอๆนะอ่ะแต่ผมจะบอกว่ามันใช้อีแปะเยอะมากนะในการอัพอ่ะนะครับเอ่ออย่างเช่นอยากจะคุณมาดูอันนี้ นี่คุณดูหลังๆนะเนี่ยอย่างอย่างน้องวัวเนี่ยผมยังอัพไม่เต็มนะ นี่คุณดูผมอัพสิบครั้งเนี่ยผมใช้ หนึ่งจุดสองเจ็ด ที เอ็น นะมันใช้อีแปะเยอะมากๆนะครับผมเนี่ยอ่ะสมมติอัพมาปุ๊บนี่เออเนี่ย ก็เพิ่มมานิดหน่อยแต่ว่ามันก็ดีครับเพราะว่ามันเป็นเพิ่มต่อนาทีนะ เออแล้วก็เนี่ย อ่าถ้าเราจะได้เลี้ยงวัวสามอ่ะสี่ตัวเนี่ยผมก็ต้องเปิดท่านอ่าขั้นฐานะนะผมระบบนี้มันช่วยกระตุ้นในเรื่องของ การที่อ่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับพัฒนาฐานะ อ่าให้เร็วเพื่อมาปลดล็อกฟีเจอร์พวกนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าใครขั้นฐานะเยอะเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะ เออเขาเรียกไงปลดล็อกได้เยอะพอปลดล็อกได้เยอะปุ๊บก็ผลิตได้เยอะผลิตได้เยอะปุ๊บเราก็อัพไอ้พวกเนี้ยอัพขั้นอะไรพวกเนี้ยมันจะไปได้ไว นะครับผม ซึ่งอ่ามันก็จะมีวิธีเพิ่มผลผลิตอีกนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบัตรนี้จะหาจากไหนนะครับผมอันนี้เขาแจกมาตอน ตอนอ่าเขาเรียกไงมันมีข้อผิดพลาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผมบัตรผลผลิตนะเนี่ยหลังใช้จะสุ่มได้รับพืชที่ปลูกแล้วนะอ่าหรือว่าเป็นผลผลิตอ่าสิบสองชั่วโมงนะครับผมของสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับผมอันนี้อันนี้เขาเขียนว่าหนึ่งต้นก็จริงอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสมมุติว่าเป็นพืชผลก็อาจจะเป็นหัวไชเท้าอาจจะเป็น เอ่ออะไรหัวหอมใช่ไหมในในเวลาสิบสองชั่วโมงนะครับหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวก็อาจจะเป็นหมูหมากาไก่อะไรพวกเนี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับปุ๊บ อ่าอันนี้ผมก็จะได้เป็นเขี้ยวหมูป่ามาเงี้ยอ่ะสิบสองชั่วโมงนะครับผมก็ อ่าใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มเติมอะไรหรือว่าใครอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้หรือว่าคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมเราแชร์แชร์กันนะแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันอ่าได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ